สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาแล้วเอาแล้วในคลิปนี้น้องลิซ่าของเรานั้นออกมาปรากฏตัวกันแบบเป็นๆกันแล้วจ้า เพราะว่าไม่เห็นมาหลายวันแล้วนะเพราะน้องลิซ่าซุ่มกันอยู่นะจ้าเพราะรายงานล่าสุดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยมีการบอกว่าน้องลิซ่าเดินทางกลับมาจากฝรั่งเศส เพื่อมาถ่ายซีรีส์ The White Lotus ที่ไทยต่อทำงานหนักมากจริงๆ เดินทางและเตรียมการโซโล่เดี่ยว ซึ่งคาดว่าจะทยอยปล่อยทีเซอร์เซอร์ไพรส์แฟนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงการแจ้งกำหนดการอย่างเป็นทางการนั่นเองจ้าเร็วๆนี้ แต่อันที่ต้องไม่ต้องรอแล้วก็คืออันที่แอดจะเอามาฝากทุกคนก็คือวิดีโอ after party ที่ตอนนี้ The White Lotus น่าจะมีการถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ ซึ่งก่อนจะไปดูน้องลิซ่าของเราเต้นโชว์สดๆกลางงานแบบว่าเอาเพลง How You Like That มาเต้น เรามาดูวิดีโออีกตัวหนึ่งก่อนที่น้องลิซ่ากำลังพูดคุยอะไรบางอย่าง กับนักแสดงสาวคนนี้นะจ๊ะที่ร่วมงานกันกับพี่อลิสอยู่ในเฟรมเดียวกันก็ต้องบอกว่าคุยกันอย่างสนิทสนมได้connection connect ใจเพิ่มไปอีก เพราะว่าน้องลิซ่าของเราเป็นคนน่ารักนะจ๊ะก็ไปตกคนนู้นคนนี้เขาด้อมกันมาไม่หยุดกันเลยจริงๆ ซึ่งดูจากสีหน้าของน้องลิซ่าแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างแล้วแบบมีการจ้องหน้ากันนิดนึงนะจ๊ะว่าเอ๊ะเหมือนแบบคุยอะไรกันคืออยากรู้นะแอดอาจจะเป็นคนขี้อยากรู้อยากเห็นถ้าเกิดเป็นคนที่เราชอบก็อยากรู้เป็นธรรมดานะจ๊ะถ้าเราไม่ได้ชอบเราก็ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่แต่อันนี้คือแบบคุยอะไรกันหรอชวนกันดูอะไรชวนกันฟังอะไรหรือว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในกองนี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> นะแต่อีกวิดีโอตัวหนึ่งเนี่ยต้องให้ทำใจกันก่อนนะจ๊ะพกยาดมกันมาแล้วหรือยังเพราะถ้าดูแล้วเนี่ยอาจจะหัวใจเต้นรัวๆแบบแอดก็ได้นะเพราะว่าน้องลิซ่าเต้นสับไม่หลับในแบบว่าไม่ลืมสเต็ปนะจ๊ะไม่ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนก็ตาม ก็ไม่เคยลืมลายเต้นเพลงที่ตัวเองเคยผ่านมือมาอย่างแน่นอนจ้าเอาไปดูน้องลิซ่าเต้นเต็มๆกันหน่อยประมาณราวๆ30 วิกันไปเลยจ้ากับเพลง How You Like That ฉบับน้องลิซ่าคนเดียวจ้า เออแซ่บๆเยอะๆบดๆสเต็ปแบบฟาดฟันทุกอย่างแล้วชุดดูแบบว่ากระโปรงสั้นโชว์ขาแบบที่แน่นๆตอนนี้หุ่นน้องลิซ่าเป๊ะปังอลังการกว่าเดิมนะจ๊ะต้องบอกว่า โอ้โห ดูเหมือนมาแสดงคอนเสิร์ตโดยที่ไม่ต้องซื้อบัตรกันแล้วนักแสดงร่วมนี่แบบได้ดูแบบระยะประชิดเต้นให้ดูข้างหน้ากันเลยจ้า แล้วเต้นไปแบบมั่นใจไปก็จริงแต่พอตอนสุดท้ายก็เดินขำเข้ามากลับเข้าสู่ร่างไร้สามโนบาลจอมขี้เขินนะจ๊ะแต่พออยู่บนเวทีเห็นไหมวิญญาณนางพญาเข้าสิงทุกคนต้องบอกว่าเต้นแบบมาเต็มทุกสเต็ปจริงๆกางแขนกางขาแบบว่าโอ้โหไม่มีใครเป๊ะเท่านี้แล้วอะคือเต้นแล้วว่าสวยมากนี่แหละ main dance ของจริงเต้นที่ไหนก็ได้ทุกคน ซึ่งการที่น้องลิซ่าของเรานั้นถ่าย The White Lotus เสร็จแล้วก็ทำให้น้องลิซ่าของเรามีงานที่เบาน้อยลงนะจ๊ะได้พักผ่อนมากขึ้นกว่าเดิมก็ดีใจกับน้องด้วย แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีเลยว่าน้องลิซ่าของเราอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนทรงผมได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าตอนถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ทรงผมอะไรต่างๆ มันต้องมีความ continue นะแอดก็เลยเข้าใจว่าทำไมช่วงหลังๆน้องลิซ่ายังไม่ค่อยเปลี่ยนทรงผมมากนัก เพราะว่ากลัวจะทำให้ผมอาจจะเกิดเสียได้หรืออะไรได้ เพราะก็ต้องถ่ายซีรีส์เนี่ยมันต้องมีความต่อเนื่องกันของตัว character ที่น้องลิซ่าของเรานั้นแสดงเป็นตัวตัวนั้นนั่นเองนะจ๊ะก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าบทบาทที่ออกมานั้นจะเป็นอะไรกันแน่แอดว่าต้องเป็นซุปตาสาวอย่างแน่นอนแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับบทบาทในเรื่องนี้กันบ้างก็สามารถพูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะแต่ก่อนจากกันไปในคลิปนี้แอดก็มีสถิติเพิ่มเติมมาพูดถึงกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะปิดท้ายคลิปก็คือ น้องลิซ่าของเรากลับมาขึ้นอันดับหนึ่งในฐานะศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับบน Spotify ซึ่งแซงหน้าจองกุก BTS และนายอน Twice นั่นเองจ้า ซึ่งต้องบอกว่าน้องลิซ่ายังไม่ได้ออกเพลงไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมาเป็นเวลา 2 ปี พอจะออกเพลงแค่จะออกเฉยๆนะยังไม่ออกด้วยซ้ำนะจ๊ะผู้ติดตามก็ยังถล่มทลายขนาดนี้ก็ลุยต่อไปเลยจ้ะลูกสาวเป็นกำลังใจให้เต็มที่นะจ๊ะโอ้แค่เห็นน้องลิซ่าเต้นวันนี้แล้วก็มีความสุขที่แบบเอ้ยในที่สุดเราก็ถ่ายซีรีส์จบแล้วอยากเห็นฝีมือการแสดงของตัวเองด้วยนู่นนี่นั่นทุกคนก็รอดูน้องลิซ่าอยู่เช่นกันนะจ๊ะแล้วก็งานอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแบบลุ้นว่าจะไป Paris Fashion Week ไหมหรือว่าจะไปในส่วนของโอลิมปิกหรือเปล่า หรืองานอื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะแต่ยังไงโซโล่เดี่ยวมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนแอดว่าห้ามเกินเดือนนี้นะ เดี๋ยวอดใจรอไม่ไหวนะ แต่ยังไงก็รอได้อยู่ดี <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า